แคคตัสออกดอกอีกแล้วค่ะ อิชินอปสวยมากค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้จูจะพาเพื่อนๆมาชมแคคตัสนะคะ พร้อมกับวิธีการดูแลเขาด้วยเลยค่ะ ค่ะ ต้นนี้คืออิชินอปนะคะ เราเคยถ่ายทำไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ตอนที่เขาออกดอกใหม่ๆนะคะ ตอนนี้เขาออกดอกรอบที่สองแล้วค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำวิธีการดูแลเขานะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ดูแลแบบง่ายๆ แบบบ้านๆเลยค่ะ ไม่ต้องใช้อะไรเยอะมากมายเลยนะคะ ดินก็เป็นดินปกติได้เลยค่ะ เราสามารถใช้ดินปกติได้หรือจะเป็นดินที่เขาผสมมาแล้วก็ได้นะคะ ดินปลูกแคคตัสโดยเฉพาะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือการเลี้ยงดูเขานะคะ ก็คือแสงแดดนะคะ เพราะตระกูลแคคตัสแสงแดดจะมีผลกับเขามากที่สุดเลยนะคะ ส่วนการให้น้ำเขานะคะ ไม่ต้องน้ำไม่ต้องเยอะนะคะ ให้น้ำพอชุ่มเลยนะคะ เราก็จะมีพาเพื่อนๆมาดูนะคะ อันนี้ก็ออกดอกนะคะ อันนี้ก็คือยิมโนนะคะ ยิมโนก็ออกดอกทุกกระถางเลยนะคะ กระถางนี้ก็สองดอก กระถางที่แล้วก็สี่ดอกนะคะ แล้วก็ที่เราแยกเขาอยู่ในกระถางขวดน้ำอัดลมนะคะ อันนั้นก็กำลังออกดอกเลยค่ะ บานแล้วหนึ่งดอก แล้วก็อีกสี่ดอกกำลังออกดอกขึ้นมาเลยแบบนี้ค่ะ ค่ะ การดูแลเขาเราก็ให้เขาเจอแสงแดด เราเอาเขาปลูกไว้ตรงมุมที่เจอแดดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แดดจะร่มช่วงช่วงทิศตะวันตกตกดินนะคะ นอกนั้นเขาเจอแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ นี่ค่ะ เขาก็เลยเจริญงอกงามได้ดีนะคะ แล้วก็ออกดอกให้เราได้ชื่นชมอยู่ตลอดเวลาค่ะ และเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบต้นไม้นะคะ และก็อยากปลูกแคคตัสนะคะ เลี้ยงเลี้ยงได้ง่ายมากเลยนะคะ เลี้ยงแบบบ้านๆ ลองหามาปลูกสะสมกันไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่าต้นแคคตัสนะคะ เลี้ยงง่ายมากค่ะ ไม่ต้องบำรุงอะไรเยอะค่ะ เขาเจริญเติบโตได้ดีมากๆค่ะ และตอนนี้การดูแลของเรานะคะ เขาแตกลูกให้เราเยอะล้นกระถางเลยค่ะ เกือบทุกๆกระถางเลยนะคะ ล้นล้นลูกออกมาเลยค่ะ ลูกเขาเต็มเต็มเลยนะคะ เกือบทุกๆกระถางค่ะ และออกดอกให้เราได้ชื่นชมอย่างสวยงามแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนอยากจะปลูกแคคตัสนะคะ ลองหามาปลูกได้เลยค่ะ เลี้ยงดูง่ายขอเพียงให้เจอแสงแดดนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็เลยเอามา ฝากกันนะคะว่าการปลูกแคคตัสเลี้ยงดูง่ายมากค่ะ แล้วก็ออกดอกได้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดี